สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ ก็ แฟนผมถามว่าเหนื่อยไหมนะครับ ก็เป็นแฟนนักรบก็อย่างนี้แหละครับต้องอดทน นะแล้วก็ต้อง ทำใจนะครับ พี่น้องครับ ชมรมอาชญากรรมนะครับ ไม่มี YouTube เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชน นะครับนำ ไลฟ์สดของชมรมอาชญากรรมนะครับ ไป สร้างรายได้ให้กับครอบครัว นะครับแต่เรามีข้อแม้อยู่อย่างเดียวคืออย่าไปตัดต่อนะครับทำให้ เกิดความเสียหายต่อชมรมนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ การที่ มีคนอ้างว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ นะครับของชมรมอาชญากรรมโดยใช้ชื่อผมเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้ลงนะครับแล้วก็มี Gmail อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า เราไม่ห้ามนะครับ พี่น้องคนไทยในประเทศไทยที่อยากมีรายได้เลี้ยงครอบครัวก็สามารถนำนะครับ ไลฟ์สดของเราไปลงใน YouTube ได้นะครับผมไม่รู้จักแล้วครับพวก Subscribe อะไรผมรู้จักแต่ต้นตะไคร้นะ ดังนั้นเนี่ย นะครับก็อนุญาตนะครับให้ นำไปเผยแพร่ได้นะครับ พี่น้องประชาชนครับ ตลอดเวลา7 เดือนที่ผ่านมา คดีน้องชมพู่เป็นคดีปริศนา ที่ไม่สามารถหาตัวผู้กระทำความผิดได้นะครับ ชมรมนกรรมนะครับ ได้เสียเงิน ในการฝังตัวอยู่ที่บ้านกกอกเนี่ยนะครับ โดยส่งไป2ชุด นะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า เรามีความชำนาญในพื้นที่ ในจังหวัดมุกดาหารในคดีครูจอมทรัพย์ ซึ่ง เรามี พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยในอดีตเนี่ย เป็นพื้นที่ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เดิมนะครับดังนั้นเนี่ย เราจะมีนะครับ สายของเราอยู่ในจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งห่างจากบ้านกกอกไปก็ไม่กี่กิโลนะครับ ในการฝังตัวของสายของเราเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับสายตำรวจทั่วไป ที่ปลอมตัวเป็นคนขายของบ้าง คนกวาดขยะบ้างคนถีบสามล้อบ้าง คนขับเรือบ้าง เป็นยูทูบเบอร์บ้างนะครับซึ่ง เราก็ฝังตัวมาอยู่ที่นั่นมา ตลอดเวลา7 เดือนที่ผ่านมา การแบ่งทีมออกเป็น2สาย เพื่อจะเช็คทั้ง2ฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของครอบครัวน้องชมพู่เองนะครับ ที่มีคนสงสัย หรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ตามที่มีคนสงสัย เราก็ใช้ทีมทั้งหมด2ชุดนะครับ โดยการ จะเข้าถึงตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยคนสำคัญที่เป็นเทวดากับนางฟ้าเนี่ย ค่อนข้างจะยาก เพราะว่าเป็นคนฉลาดแล้วก็ เข้ายาก นะครับสิ่งที่ เทวดากับนางฟ้าเนี่ยนะครับ จะเข้าได้ก็คือว่า ต้องยอมเขาทุกอย่าง ยอมให้เขาบงการได้ ยอมให้เขาบังคับ ในการที่ จะเขียนบทความนะครับจะลงข่าว นะ ต้องเป็นไปตามกลไกที่เขาต้องการ เราถึงจะเข้าถึงเขาได้นะครับ สื่อหลัก ที่ผ่านมานะครับ ตามรายงานสายของเราเนี่ยนะครับเราทราบอยู่แล้วว่า มันมีการจัดฉาก นะครับร่วมมือกันในการมุ่งหวังเรตติ้ง มุ่งหวัง ค่าโฆษณามุ่งหวังการเป็นพิธีกร ในการแย่งชิงเรตติ้งกันนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า มันทำให้รูปคดีของตำรวจเสียหาย เราเองนะครับ คดีนี้เนี่ย เรามองว่าน้องชมพู่คือเหยื่ออาชญากรรม เป็นเด็กอายุเพียงแค่3 ขวบน้ำหนัก9 กิโลกรัม เป็นเหยื่ออาชญากรรมที่ ต้องได้รับการเยียวยา ต้องได้รับการ นะครับจับกุมผู้ต้องหาที่ฆ่าน้องชมพู่มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้การเสียเงินของชมรมเที่ยวนี้ ไม่ได้สูญเปล่า เราได้สิ่งที่เราต้องการ นะครับ รวบรวมพยานหลักฐานมาตลอดเวลา7 เดือน ในการเก็บรวบรวมหลักฐาน ทั้งสองฝั่ง จนเรามาเขียนเป็นบทความให้พี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศ ใช้สติ คิดนะครับแล้วก็วิเคราะห์ อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆเพราะเคยมีอดีตมาแล้วในคดีครูจอมทรัพย์ นะครับสิ่งหนึ่งที่ เราได้มีการลงบทความเป็นซีรีส์นะครับ จริงๆจะเขียนแค่2 ตอนแต่เนื่องจากว่าเนื้อหาของ ในบทความมันยาวนะครับ ถ้าเขียนเยอะ คนไทย มักจะมีปัญหาเรื่องของการอ่านหนังสือ ข้อความจะไม่เกิน7 บรรทัดนะครับก็จะมีปัญหา เราเลยต้อง เขียนเป็นตอนๆเพื่อให้มันครบถ้วนแล้วก็ได้ใจความ สามารถสื่อไปถึงผู้ต้องสงสัยที่จะต้องโดนแจ็คพอต ในเร็วๆนี้นะครับ ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ นะครับ ผมเองผมก็ต้องขอโทษครอบครัวน้องชมพู่ด้วย ที่เราเคยสงสัยเหมือนกัน นะครับหลังจากได้ผ่านการพิสูจน์ ตลอดเวลา7 เดือนที่ผ่านมาเห็นความเสมอต้นเสมอปลายเห็นความเป็นอยู่นะครับ ทุกรูปแบบเนี่ยโดยไม่ได้มุ่งหวังเรื่องผลประโยชน์แอบแฝง แล้วก็ไม่มีเหตุ อันสงสัยแล้วว่า ทำไปเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการแสวงหาผลประโยชน์หรือมีรายได้ นะครับแต่อย่างใดกลับยังต้องลำบากด้วยซ้ำไปที่ พี่สาวเนี่ยนะครับของน้องชมพู่เนี่ย ยิ่งนับวันนับวันยิ่งโตขึ้น ไม่ได้มีคนที่ไปสร้างห้องน้ำในบ้านให้นะครับและส่วนหนึ่งก็ได้จากการค้าในการขายของ นะครับเราก็เห็นอยู่ว่ามีการ ต่อเติม เพียงเล็กน้อยไม่ได้มีฐานะ ร่ำรวยขึ้นแต่อย่างใด นะครับแล้วก็ไม่มีมูลเหตุจูงใจอะไรที่จะต้องไปฆ่าลูกตัวเอง นะครับตลอดเวลาที่ผ่านมา7 เดือน ยูทูบเบอร์ของเราที่ฝังตัวอยู่ในหมู่บ้านกกอก แล้วก็ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งขณะนี้ เราก็ยังอยู่นะครับอีกหนึ่งชุดเพราะถอนกำลังมาแล้ว1ชุด เพื่อมาทำคดีสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวแล้วก็เรื่องยาเสพติดนะครับในภาคอีสาน ดังนั้นในขณะนี้เนี่ยเรายังเหลือยูทูบเบอร์ของเราเนี่ยฝังตัวอยู่ในบ้านกกอกเพื่อ จะดูพฤติกรรมของผู้ต้องสงสัยรายนี้ว่า จะมีพฤติการในการหลบหนีหรือไม่นะครับดังนั้น ที่มีคน ไลฟ์สด ใน YouTube ต่างๆ ผมเรียนนะครับว่า ขณะนี้เนี่ยเราได้แจ้งแล้วเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็มีคนที่ไปไลฟ์สดและด่าผมสารพัด นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าหากว่ามีข้อความหรือมีการหมิ่นประมาทผมด้วยการโฆษณา ถ้าภาคประชาชนทั่วไปก็ 50,000 บาทขั้นต่ำนะครับสำหรับอดีตสสสอบตกส้นตีนนะก็อย่างน้อยก็ต้องมี 300,000 อัพนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ คุณจะต้องเสียค่าทนายความต้องของคุณเอง นะครับแล้วก็ต้องมาเสียค่าปรับถ้าแพ้คดีเรา และที่สำคัญคือต้องเสียค่าเสียหายให้กับเรา แล้วก็ที่สำคัญคือ ต้องโฆษณาทางสื่อมวลชนให้เราด้วย ดังนั้น ถ้า คุณจะคอมเมนต์โดยไม่รับผิดชอบ ถ้าภาคประชาชนก็อย่างต่ำต้องมี 200,000 อัพครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศให้ทราบว่า เราไม่ได้มุ่งหวังที่ต้องการเงินของใครในคดีครูจอมทรัพย์2 ล้านกว่าคอมเมนต์ผมถือว่าคุณไม่รู้ อันนี้ผมไม่ว่ากันแต่คดีนี้เราได้เปิดแล้วว่าเป็นเทวดากับนางฟ้า แล้วถ้าคุณยังมาคอมเมนต์นะครับ ที่ทำให้เราเสียหาย เราจำเป็นจะต้องดำเนินคดีคุณที่สภ.พระประแดงไม่ว่าจะ100 คดี200 คดี300 คดีเงินรายได้ทั้งหมดจะเข้าสู่การกุศลทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เรียนให้ทราบ นะครับโดยทั่วกัน พี่น้องประชาชนครับ วันนี้มีคนติดตามมากนะครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์นะครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ว่าเรายืนยันนะครับว่า สิ่งที่เราลงพื้นที่ไปตลอดเวลา7 เดือน ข้อมูลค่อนข้างชัดเจนนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น พอแค่ตำรวจบอกว่า มีผู้ต้องสงสัยผมยาว ก็มีบุคคลหนึ่ง ไปโกนหัวล้านเหมือนผม เนี่ย โกนทรงผมแบบนี้ นะครับ แค่ตำรวจบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัย ที่ฆ่าชมพู่เนี่ย ผมยาวเนี่ย ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นมีคนไปตัดผมแบบนี้ นะครับ พฤติการในการแสวงหาผลประโยชน์ของบุคคลเหล่านี้ นะครับสร้างความร่ำรวย จำนวนมาก นะครับและที่สำคัญคือ หมู่บ้านกกอกเนี่ยนะครับ ตามที่สายรายงานข่าวเนี่ย ก็มักจะมีคนบางคนเนี่ย ชอบไสยศาสตร์นะครับ แล้วก็ พวกเล่นของ ดังนั้นเนี่ยตรงจุดเนี้ย เส้นผมของน้องชมพู่ที่มีการถูกตัด จึงเป็นเรื่องของคนที่หลงเชื่อไสยศาสตร์ ส่วนมูลเหตุจูงใจอะไรนั้น มีหลายประเด็น นะครับ ผมคงไม่ต้องพูด เอาไว้รอ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข จับเมื่อไหร่ เดี๋ยวท่านจะอธิบายให้ฟัง นะครับเพราะเราคงไม่ไปก้าวล่วงในสำนวนเราคงไม่ไปก้าวล่วงการ ดำเนินการของเจ้าที่ตำรวจ แต่ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า มูลเหตุจูงใจเนี่ย มาจากความอิจฉาริษยา นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการ ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ในขณะนี้ นะครับ มีการนำบุคคลต่างๆมาเข้าเครื่องจับเท็จ นะครับเพื่อยืนยันผล ผมคาดว่าไม่เกินวันที่15 กุมภาพันธ์ หวยน่าจะออกที่ นะครับเทวดากับนางฟ้าแน่นอน 100% จากการรวบรวมข้อมูลหลักฐาน เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่สามารถยืนยันได้เลยว่า บุคคลทั้งสอง ร่วมกันฆ่าน้องชมพู่ โดยไม่มี ข้อโต้แย้งหรือข้อต้องสงสัยแต่อย่างใด นะครับ เรามีทั้งพยานวัตถุพยาน มีทั้งวัตถุพยาน นะครับบางอย่าง ที่พูดไม่ได้ แล้วก็ มีทั้งพยานบุคคล ที่สามารถยืนยันได้ว่า ในคดีนี้ ใครเป็นคนที่ ฆ่าน้องชมพู่ นะครับแต่ทั้งหมดบทความทุกตอนเนี่ยนะครับ ผมอยากให้พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ ลองไปอ่านดูและจะเข้าใจสตอรี่ทั้งหมด นะครับไม่ได้ผิดไปจากนี้ แล้วก็ ผมเชื่อว่า สิ่งที่เกิดขึ้น ที่หมอปลานะ พูดถึงเรื่อง GPS ผมเชื่อว่า ไม่มีใครกล้าแจ้งความ ไม่มีใครกล้าแจ้งความ นะ ก็รอดูว่า จะมีใครกล้าแจ้งความไหม สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเรายืนยันได้ครับว่า พยานหลักฐานพยานวัตถุเนี่ย ศาล จะเป็นผู้พิจารณา ในเร็วนี้ และผมเชื่อว่า หนุมาน จะลงไปถล่มเทวดาและนางฟ้า อีกไม่นานเกินรอ ผมคาดว่าไม่เกินวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 หนุมาน จะบุกบ้านกกอก นะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เราคงปล่อยไม่ได้ที่จะให้ มีคนฆ่าเด็กอายุเพียงแค่3 ขวบอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์ ลอยนวล นะครับ โดยไม่ต้องรับโทษตามกฎหมาย คดีครูจอมทรัพย์ สิ่งที่ทำก็คือแรงจูงใจก็คือต้องการกลับมารับราชการ นะครับ แล้วเราก็จับได้ด้วย มีคนรับรองตั้งแต่รองปลัดกระทรวง มารับรองว่า ครูจอมทรัพย์เป็นแพะ นะครับ สุดท้าย ก็มาตายกับเราเรื่องอะไรรู้ไหมครับ เรื่องรูน็อตป้ายทะเบียน เพราะคดีครูจอมทรัพย์เกิดขึ้นมาเมื่อ12 ปี มีภาพถ่ายเป็นป้ายทะเบียน ปรากฏว่ารูน็อตคันที่เกิดเหตุ ที่นำมาขอรื้อฟื้นคดี กับรูน็อตเมื่อ12 ปีที่เป็นภาพถ่ายของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ไม่ตรงกัน จึงเป็นการทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ นอกจากนี้เรายังชิงพยานบุคคล นะครับที่หมู่บ้านดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร มาได้ก่อน เจ้าหน้าที่อีกฝั่ง จึงนำมาสู่การขยายผลแล้วก็ ติดตามในสับวาปีได้จนทั้ง พิสูจน์ได้ว่า ครูจอมทรัพย์เป็นแกะ คดีพีท90 ล้านก็เหมือนกัน แค่เห็นลอตเตอรี่ บนเดลินิวส์ออนไลน์ สังเกตเห็นรอยขยัก ก็สามารถพิสูจน์ได้ว่า เป็นการตัดต่อ คดีนี้ก็เหมือนกัน สามารถสืบได้จาก 7 เดือนที่ผ่านมา มีความเปลี่ยนแปลงมากมาย ในบ้านกกอก นะครับ เราจะเห็นคนที่โกหกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆโกหกแล้วโกหกเล่าโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะครับคิดว่าเนียนคิดว่าไม่มีใครจับได้ นะครับคิดว่าหลักฐานทุกอย่างไม่มีทางทำอะไรได้เพราะตัวเองถือว่าเป็นเทวดา แต่สุดท้าย คนร้ายย่อมทิ้งร่องรอยไว้ให้เรา ในฐานะนักสืบเอกชน และก็ทางทีมงานของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับที่ระดมนักสืบ ฝีมือพระการลงพื้นที่ไป สำหรับนักสืบที่เป็นของตำรวจหรือของเราก็ดี ไม่สามารถใช้เทคโนโลยี ในพื้นที่บ้านกกอกได้เนื่องจากว่าไม่มีวงจรปิด นะครับ แล้วก็เป็นที่อับ ดังนั้นต้องใช้วิธีคือเผชิญสืบอย่างเดียว ก็คือฝังตัว อยู่ในพื้นที่ นะครับไม่สามารถใช้เทคโนโลยี เหมือนที่นครบาลได้ ในต่างจังหวัดบางแห่งก็ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีได้ อย่างคดีของ ที่มีการปล้นทอง ที่จังหวัดลพบุรี นะครับ ก็ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีได้แต่ใช้วิธีคือ สังเกตแผ่นป้าย คดีนี้ก็เช่นเดียวกัน ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีมาจับได้ แต่สุดท้าย อย่างที่บอกครับว่าคนร้าย นับวันนับวัน ยิ่งหลงระเริงมากขึ้น ยิ่งเหิมเกิมมากขึ้น นะครับ สื่อหลัก นะครับ อวยเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ สมองของผู้ต้องสงสัยรายนี้ กลับเอาสื่อมาเป็นเครื่องมือในการทำลายพยานหลักฐาน และสื่อก็ไปร่วมมือด้วย ทำให้ตำรวจทำงานยากยิ่งขึ้น พวกเราในฐานะที่เป็นเอกชน ในฐานะที่เป็นพลเมืองดีของชาติ ในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่รัฐในการปราบปรามมิจฉาชีพ ก็ร่วมกัน นะครับ กับทีมงานครูจอมทรัพย์เหมือนเดิม เราก็ฝังตัวอยู่นั่นมา7 เดือน ผมเอง ไปมาก่อนหน้า2 ครั้ง ไปแบบเงียบๆแล้วก็บอกเลยว่าไม่ทำคดี เพราะต้องการให้รับลวงพราง ถ้าเป็นน้องประชาชนที่เป็นนักสืบ ก็ต้องใช้วิธีรับลวงพราง จะบอกว่าเราทำ ถ้าเราลงพื้นที่ไป มีแต่คนรู้จักอัจฉริยะทั้งนั้น ไม่มีใครไม่รู้จักอัจฉริยะ ดังนั้น เราจึงประกาศไม่รับ ทำคดี เพื่อต้องการรับลวงพราง นะครับ และสุดท้ายเนี่ย นะ ผลพิสูจน์ก็มีการทำร้ายจริง ที่ข้อเท้าชมพู่ นะครับมีรอยหญ้าบาด เพราะมีคนพาเดินไป พร้อมทั้งใส่รองเท้า แล้วก็ ที่นิ้ว นะครับนิ้วเท้าของชมพู่เนี่ย มีตุ่มน้ำใสๆ ก็คือเท้าพอง จากการเดินสัมผัส นะครับพื้นดิน ที่สำคัญคือผมยังยืนยันเหมือนเดิมว่า บาดแผลด้านหลัง ตั้งแต่หลังขาก้นหลัง มีรอยถูกตี นะครับ ด้วย ไม้เล็กๆซึ่งเราก็คาดคะเนว่าน่าจะเป็นก้านมะยมเหมือนเดิม ที่เราดูจาก ภาพถ่าย นะครับที่เราได้มีการเห็น ภาพถ่ายที่ชัดเจน สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันมีมูลเหตุจูงใจทั้งสิ้น ดังนั้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ขน ส่วนจะเป็นขนอะไรนั้น ก็รอเวลา นะครับ ที่จะมีการจับกุม นะครับเร็วๆนี้ผมเชื่อว่าอย่างช้าสุดคือ15 กุมภาพันธ์ น่าจะมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับ ที่สภ.ที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร นะครับ เร็วๆนี้แน่นอน อันข้อสรุปก็คือ เป็นเทวดากับนางฟ้านะครับผมสรุปให้อย่างนี้ นะครับ พี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจเรื่องระบบการสืบสวนสอบสวน เราทำงานเชิงรุกลงในพื้นที่เหมือนสังขบุรี ที่มีคน ออกมาแถลงข่าวว่าไม่มี การลักลอบขนแรงงานต่างด้าวมาที่จังหวัดกาญจนบุรีมาที่สมุทรสาคร วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงข่าวชัดเจนแล้วว่ามีขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวจาก กาญจนบุรีมาที่สมุทรสาครนะครับเช่นเดียวกัน นะครับในทุกๆจุดของเรามีเครือข่ายพันธมิตรจำนวนมากทั่วประเทศ สายของเราทุกสายพร้อมที่จะเป็นพลเมืองดีในการ ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือเจ้าที่รัฐนะครับและเราก็มีค่าตอบแทนให้ ในการเป็นสายของเราในแต่ละพื้นที่ที่มีคดีสำคัญ นะครับดังนั้น นี่คือกลยุทธ์ลับลวงพรางในการสืบจากขน ของ ชมรมช่วยเหลือกรรมนะครับส่วนยูทูบเบอร์คนไหน ให้เขาไปหาเอาเองเพราะขณะนี้เขาก็ยังไม่รู้หรอกว่า ยูทูบเบอร์ของเราเป็นใครเพราะยูทูบเบอร์ใน บ้านกกอกขณะนี้มีมากกว่า20คน ก็ให้เขาไปสังเกตเอานะแต่ทุกอย่างคือ เรามีการบันทึกวิดีโอไว้มีการบันทึกคลิปไว้37คลิป